สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรียนภาษาเกาหลีกับครูแพรวันนี้ครูจะมาสอนการใช้คำกริยาค่ะ ซึ่งในความหมายของคำกริยานะคะ ก็คือคำที่แสดงอาการ หรือการกระทำต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้ครูจะมายกตัวอย่างคำกริยา 보다 ในภาษาเกาหลีที่แปลว่าดูค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่ครูจะอธิบายต่อไปนี้นะคะ จะมีเรื่องของตัวชี้กรรม และก็การอ่านโยงเสียงเข้ามาในประโยคด้วย ดังนั้น เพื่อนๆ คนไหนที่มีพื้นฐานในภาษาเกาหลีมาแล้วอาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันค่ะคำกริยา 보다 นะคะ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างการผันท้ายคำกริยาในรูปแบบสุภาพ และเป็นทางการแล้วก็แบบสุภาพปานกลางให้นักเรียนดูนะคะ 보다 ที่แปลว่าดูนะคะ ผันในรูปแบบสุภาพและเป็นทางการนะคะผันได้เป็น 봅니다 นะคะ และผันแบบสุภาพปานกลางได้เป็น 봐요 นะคะ ดังนั้นในการอ่านออกเสียงเพื่อนๆระวังคำควบเสียงเหล่านี้นะคะ 봐 ออกเสียงให้เป็นพยางค์เดียวให้ได้จะเหมือนคนเกาหลีมากที่สุดนะคะวันนี้ครูยกตัวอย่างคำว่าดูทีวีหรือดูโทรทัศน์นะคะ ในภาษาเกาหลีเนาะเราจะใช้กับคำนาม 텔레비전 ค่ะ เดิมทีคำศัพท์คำนี้นะคะ 텔레비전 นะคะ 텔레비전 คำนี้นะคะจะแปลว่าโทรทัศน์หรือแปลว่าทีวีนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เรียนตัวชี้กรรมมาแล้วเนาะอันนี้เขาเรียกว่าตัวชี้กรรมนะคะนี่นะครูยกตัวอย่างไว้ให้ทั้งสองอันเลยนะคะ ดังนั้นคำศัพท์ 텔레비전을 봅니다 นะคะก็แปลว่าดูโทรทัศน์นะคะดูโทรทัศน์แบบสุภาพแล้วก็เป็นทางการนะคะ ส่วน 텔레비전을 봐요 คำนี้นะคะ ก็แปลว่าดูโทรทัศน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาคนเกาหลีเขาสนทนากันพูดคุยกันในชีวิตประจำวันเขาก็จะลงท้ายด้วยรูปโยค่ะนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะยังอยู่ในคำกริยาเดิมทั้งหมดเลยนะคะเขาจะใส่คำนามนะคะคำว่า 책 คำนี้นะคะ 책 คำนี้ที่แปลว่าหนังสือนะคะ เดิมที ดังนั้นใส่ตัวชี้กรรมเข้ามานะคะตัวชี้กรรม을นะคะ ดังนั้นอ่านออกเสียงเป็น 책을 봅니다 ก็จะแปลว่าอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือแบบสุภาพแล้วก็เป็นทางการด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะลงท้ายการผันท้ายคำกริยาแบบนี้นะคะ จะใช้การสัมภาษณ์งานหรืองานอะไรที่เป็นทางการนะคะ ในการสนทนากันก็จะใช้การผันท้ายคำกริยารูปนี้เนาะนะคะ และ 책을 봐요 นะคะตัวนี้นะคะ คนเกาหลีก็เวลาอ่านหนังสือเขาก็จะบอก 책을 봐요 แบบนี้นะคะ มากกว่าเนาะในชีวิตประจำวันนะคะ ดังนั้นนักเรียนเห็นดอกจันด้านล่างไหมคะ 책을 읽다นะคะ แล้วก็독서하다คำกริยาสองคำนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกัน ดังนั้นครูจะให้คำกริยาแท้นักเรียนมานะคะ โดยไม่ได้ผันท้ายคำกริยามาให้เนาะ ดังนั้นถ้านักเรียนเจอในข้อสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา책을 읽다หรือ 독서하다นะคะ ในความหมายเขาก็จะแปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกันหมดเลยนะคะนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ต่อมาตัวอย่างตัวที่ 3 ค่ะตัวนี้นะคะสำหรับคำว่าหนังสือพิมพ์ในภาษาเกาหลีคำว่า신문ค่ะ 신문นะคะ 신문ที่แปลว่าหนังสือพิมพ์เนาะนะคะ อันแรกค่ะ 신문을 봅니다นะคะ หรือ 신문을 봐요ก็จะแปลว่าดูหนังสือพิมพ์ ในความหมายของคนเกาหลีเนี่ยสามารถใช้กับคำว่าดูตัวนี้สามารถแปลว่าอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้ ดังนั้นถ้าใช้กับหนังสือพิมพ์แปลว่าดูหนังสือพิมพ์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างตัวที่ 4 นะคะ ทับศัพท์ในภาษาอังกฤษเลยคอนเสิร์ตซึ่งคนเกาหลีเนี่ยก็จะเอาตัวที่เป็นสระและก็พยัญชนะของเขานะคะเลียนเสียงมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะดังนั้นคำนามค่ะ콘서트นะคะตัวนี้แปลว่าคอนเสิร์ตนะคะ ดูคอนเสิร์ตก็จะอ่านได้เป็น콘서트를 봅니다หรือ 콘서트를 봐요ค่ะ ตัวอย่างตัวที่ 5 ค่ะ ในความหมายของคำกริยา보다ที่แปลว่าดูก็จริง แต่ในกรณีที่เขาเจอกับคำนามบางตัวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีความหมายคำว่าดูเสมอไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการยกตัวอย่างเช่นคำว่า면접ค่ะ เดิมทีคำว่า면접ตัวนี้นะคะ แปลว่าการสัมภาษณ์เนาะดังนั้น면접을 보다นะคะ면접을 봅니다ผันท้ายคำกริยาในรูปแบบสุภาพและเป็นทางการค่ะ และ면접을 봐요ค่ะในรูปแบบของสุภาพปานกลางนะคะ ก็เวลาที่เขาเจอกันนะคะคำว่า면접ที่แปลว่าสัมภาษณ์กับคำกริยา보다นะคะ พอเขามาเจอกันไม่ได้แปลว่าดูสัมภาษณ์งานเขาแปลว่าการสัมภาษณ์งานเฉยๆนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างตัวสุดท้ายค่ะ ที่ครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้เนาะจะเป็นคำว่า시험นะคะสำหรับคำว่า시험คำนี้เดิมทีแปลว่าการสอบนะคะการสอบใช้กับคำกริยา보다นะคะที่แปลว่าดูก็จะไม่ได้แปลว่าดูสอบ ก็จะแปลว่าการสอบหรือการทดสอบเฉยๆค่ะสองคำนี้ก็จะอ่านได้เป็น시험을 봅니다นะคะแบบสุภาพแล้วก็เป็นทางการเนาะและ시험을 봐요นะคะก็จะแปลว่าการสอบหรือการทดสอบในรูปแบบของสุภาพปานกลางปกติทั่วไปนะคะ ดังนั้นนะคะความหมายเวลาที่คำกริยา보다นะคะมาเจอกับคำนามบางตัวก็อาจจะไม่ได้แปลว่า ดูเสมอไปนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องรู้ความหมายของคำกริยาเยอะๆนะคะ ครูฝากให้นักเรียนเนี่ยไปท่องความหมายของคำกริยาที่อยู่ในหนังสือเรียนของเรามาเพิ่มเติมนะคะ ขอให้นักเรียนสอบผ่านทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ。